ครับ มื้อนี้ก็ มาพ้อกับลุงหมายสายบันเทิงคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิ มาเปิดเบิ่งผักบุ้ง เมื่อเฮาปลูกเมื่อวันอังคาร มื้อนี้วันเนี่ยวันเสาร์ อังคาร พุธพฤหัสศุกร์มื้อนี้วันเสาร์มื้อที่ห้ามื้อนี้มื้อวันที่ห้า มื้อที่ห้ามื้อนี้ที่เฮาปลูกครับ เดี๋ยวถ้ามันดันขึ้นเต็มรังนี่ก็คือออกใส่แดดได้เลยหามือครับเดี๋ยวเปิดเบิ่งครับ จะให้ดูครับ ดูนี่ลูกดูนี่ เฮ้ยโอ้โห เนี่ย โอ้เต็มรังแล้วเนี่ย เต็มรังแล้วเนี่ย นี่เอาออกแดดได้เลย ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูรังนี่ดูรังนี่ สุดยอดเลยมันชนฝาแล้วกล้อง สุดยอดโอ้โหเอาออกแดดได้เลย เป็นไง ดูครับดู ถ้าเอาออกแดดสองมือก็กินได้บ่ต้องใช้เวลาโดนอันนี้สิออกแดดได้ครับนี่เดี๋ยวออกไว้ขึ้นนี่แหละครับนี่ ออกขึ้นนี่เลยครับนี่ แกมบ่ มันเพราะว่ามันปิดฝาบ่ได้แล้วบ่มีฝาแล้วบ่มีแนวปิดเลย โอ้โหดูรังนี้ดูรังนี้ดูรังนี้ สุดยอดเลยกล้องตา ดูมันออกตามรูเห็นไหม ออกตามรูเลยไหม ปอม ปาดออกตามรู สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ปาดคือออกครับออกแน่เถอะนี่ เอาออกใส่แดดได้เลยครับนี่เอาออกไว้ขึ้นนี่แหละนี่ คันพวกที่กินก็กินได้เลยเด้นี่ นี่ กินได้เลยครับนี่ป๊าดทั่ว เนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำเดี๋ยวจะเอาน้ำรด ครับนี่ ดูรังนี้เหมือนกันครับนี่ป๊าดมันออก โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เป็นไง แสดงว่าไม่มีอะไรจะปิดมันแล้วกันเนี่ย ใช่ไหม งามเกิน เนี่ยถ้าเราไม่ปิดไว้มันขึ้นสูงแล้วนะเนี่ยดูนี่เดี๋ยวคืนนี้มันหลุดเลยนะเนี่ย ยาวคาดลาดเลยเนี่ย โอ้โห มันเต็มรังแล้วเอาเปิดอันนั้นสิ โอ้โหอันนี้ ยอดเลยครับปาดกล้องมานี่โอ้โห เอาถ่ายลูกถ่ายเลย แหม สุดยอดเลยอันนี้ เอาไว้ นี่ ดูนี่ เดี๋ยวจะเอาน้ำฉีด เอาน้ำฉีด แล้วก็ จะเอาออกแดดได้เลยออกไว้คืนนี้เลย เอาน้ำฉีดแล้วก็ออกไว้คืนนี้เลย <laughs> เอาน้ำฉีดนะเอาดู เอาน้ำสายยางฉีดได้เลย กล้อง เอาเปิดน้ำให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อเปิดน้ำแป๊บนึงเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ เอาน้ำฉีดนะ เอาน้ำฉีดแล้วก็จะเอาไว้ได้เลยเอาออกเอาออกเอาออกไปให้มันได้อากาศเลย เอาน้ำฉีดแล้วก็เอาออกให้มันได้อากาศเลย
อย่าจี้เกินพ่อ
ฮะ
อย่าจี้
นี่แหละมันล้มบ่ลูก โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย มันงามโพดเนาะ เดี๋ยวพ่อจะหาอะไรมันรัดมันไว้ได้เนี่ยไม่ให้มันล้มแล้วเนี่ย แต่มันไม่ล้มเลยล่ะตรงเนี้ย ในถาดไม่ล้ม แต่ว่า ในกระบะไอ้โฟมนี่ไม่ล้มแน่แต่ว่าอยู่ในถาดนะล้มแน่ เอาน้ำฉีดบางๆนะครับ เอาน้ำฉีดบางๆ เดี๋ยวพ่อจะรัดเอาเนี่ยรัดไว้ ไม่ให้มันนั่น เอา ฉีดน้ำ ครับ ถ้า ผู้ใดเห็นจังซี่แล้ว ก็ให้เขาไปเบิ่งใน ช่อง YouTube ช่องลุงหมายสายบันเทิงนะครับให้เบิ่งว่าการปลูกสาธิตการปลูกก็สาธิตไปแล้วในช่อง YouTube ให้เบิ่งในช่อง YouTube เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะหามอง เดี๋ยวอัน ก็ขอจบคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะหามองเอาไว้ เอาใส่ไว้ในโฮมนี่แหละเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อมันก็สิสลัดค่อยสลัดอันนี้ออกสำหรับขัดผู้ที่กินมันก็กินได้แล้วเพราะว่ามันนี่ยาวประมาณ15 ถึง 20 เซนแล้วนี่ กินได้แล้วถ้าผู้ที่กินเราจะไป ถ้าผู้ที่กินก็กินได้แล้วถ้าผู้ที่บ่ทันอยากกินก็เอาจงไว้ก่อน ให้มันยาวให้มันสลัด อันเม็ดมันออกซะก่อนเฮาจะค่อยกินบานนี้ คันผู้ใดสิเฮ็ดนำก็ให้เบิ่ง ให้เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ลุงหมายสายบันเทิงครับผมลุงหมายสายบันเทิงให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ลุงหมายแน่ ว่าลุงหมายจะมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ให้เบิ่งให้เอาใจสำหรับผู้ที่บ่มีพื้นที่ที่ปลูกที่บ่มีผู้ ที่ปลูกนำคอนโดคอนเดหยังก็ได้ครับผมเป็นถาดที่แปลว่าเป็นผักบุ้งต้นอ่อนกินได้เลย ครับนี่เอาไปล่างกินได้เลยนี่ซ้ำนี่ก็กินได้แล้วครับนี่ ครับนี่อันนี้5 มื้อครับนี่5 มื้อ ก็ คันเอาไว้จัก4 มื้อ เป็น9 มื้อจังซี่9 มื้อนี่มันสิสลัดอันเม็ดพวกนี้ออกได้หมดเลยนี่ ก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงหมายสายบันเทิงครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ลุงหมายขอกล่าวคำว่า ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุคน ถูกหวยถูกเบอร์ ครับให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สุคน ก็ ขอบคุณครับ